Emperor's Spear Chapter เป็นหนึ่งใน Chapter ฝ่าย Loyalist และเป็น Successor จาก Ultramarine Chapter บันทึกประวัติศาสตร์ของ Imperium of Man ระบุเอาไว้ว่า Emperor's Spear Chapter ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงปีที่ ห้าร้อยเก้าสิบสี่ ของสหัสวรรษที่ สี่สิบ และเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่ ยี่สิบห้า ของ Ultramarine Chapter นับได้ว่าเป็น Chapter เกิดใหม่ที่ยังมีอายุยังยาวเมื่อเปรียบเทียบกับ Chapter อื่นๆ ในวินาทีที่ Emperor's Spear ถูกก่อตั้งขึ้นมา พวกเขาได้รับหน้าที่ให้ปกปักรักษาอาณาเขตอิราราของ Ultima Segmentum ซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า Blackwater Sector อันเคยเป็นอาณาเขตในการดูแลของ Star Scorpion และ Celestial Lion Chapter ซึ่งในปัจจุบัน Chapter ทั้งสองก็ได้ละทิ้งอาณาเขตดังกล่าวเอาไว้ด้วยเหตุผลส่วนตัว และแน่นอนว่าเหล่า Emperor's Spear Chapter ก็ได้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเฝ้าระวังในพื้นที่แห่งนี้ ในปีที่ สามร้อยสามสิบ ของสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ดวงดาวของ Imperium ดวงหนึ่งที่มีชื่อว่ายูคาริได้เกิดการลุกฮือของกองกำลัง Force of Chaos ทั่วทั้งดาว เมื่อสถานการณ์ยากจะรับมือ ผู้ว่าการดวงดาวจึงส่งคำขอความช่วยเหลือ และเนื่องจากดาวยูคาริอยู่ในเขตการดูแลของ Emperor's Spear พวกเขาจึงนำกองกำลังเข้ามาปราบปรามกบฏตามหน้าที่ของพวกเขา นำโดย War Horse Lord Tristan แต่เมื่อกองกำลังของพวกเขาเข้ามาถึงยูคาริ กลับพบว่าเหล่า Aurora Chapter หนึ่งใน Successor จาก Ultramarine ก็ได้มาอยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน ในตอนนั้นผู้บัญชาการของ Aurora Chapter ก็ได้ตำหนิเหล่า Emperor's Spear เรื่องความล่าช้าในการทำหน้าที่ War Host Lord Tristan ได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้กองกำลัง Emperor's Spear Strike Force ทั้งหมดเข้าจู่โจมใจกลางฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏ แม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัสแต่ภายในช่วงเวลาเพียงแค่ สาม วันเหล่า Emperor's Spear ก็สามารถทำลายฐานที่มั่นของศัตรูได้สำเร็จ และ Chaos Lord ผู้เป็นหัวโจกกลุ่มกบฏก็ถูกปลิดชีพด้วยฝีมือของ War Host Lord Tristan โดยผลงานในครั้งนี้ War Host Lord Tristan จึงแจ้งแก่ผู้บัญชาการของ Aurora Chapter ว่าพวกเขาไม่มีสิทธิ์ทำเครื่องหมายแห่งชัยชนะเหนือยูคารีบนธงของพวกเขา เนื่องจากนี่เป็นหน้าที่และอาณาเขตในการดูแลของ Emperor's Spear เมื่อได้ยินดังนั้นผู้บัญชาการของฝ่าย Aurora Chapter ก็เกิดฉุนขาด จึงเกิดการปะทะกันระหว่างสองกัปตัน แม้จะไม่ได้เป็นการต่อสู้ที่โรมรัน แต่การต่อสู้นี้ก็เปรียบเสมือนการต่อสู้อันทรงเกียรติระหว่างกัปตันของทั้งสอง Chapter แต่ทว่าการต่อสู้กลับไม่สามารถหาข้อสรุปได้ และต่างฝ่ายต่างยกให้ผลงานการกำราบพวกกบฏเป็นผลงานของ Chapter ตนเอง จากการดวลเดี่ยวก็ได้กลายเป็นการต่อสู้โรมรัน กองยานที่โคจรอยู่รอบนอกชั้นบรรยากาศต่างยิงอาวุธเข้าใส่กันเพื่อหวังพิฆาตอีกฝ่าย ทว่าในระหว่างการต่อสู้อยู่นั่นเอง การต่อสู้ก็ได้หยุดลงเมื่อตัวแทนจาก Ultramarine ได้เดินทางมาเพื่อหยุดยั้งความขัดแย้งของสอง Chapter การต่อสู้ได้หยุดลง แต่ทั้งสอง chapter ก็ยังหาข้อสรุปไม่ได้เรื่องผลงานในการศึก ดังนั้นตัวแทนของ Ultramarine จึงอาสาเป็นตัวกลางในการสรุปเรื่องผลงาน โดยสรุปว่า Aurora Chapter ทำการโดยหุนหันพลันแล่น ไม่สนใจว่าอาณาเขตดังกล่าวเป็นของ Emperor's Spear ถือได้ว่าเป็นการทำเกินหน้าที่ ในขณะที่ Emperor's Spear Chapter ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเหมาะสม แต่ทว่ากลับมีรายงานว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่กำหนดเอาไว้ภายใน Codex Astartes ข้อสรุปได้ว่าทั้งสอง chapter ได้ทำหน้าที่ของตนเองและปราบปรามผู้กบฏอย่างเต็มที่ และได้รับผลงานอย่างเท่าเทียมกัน ในตอนนั้นผู้บัญชาการของ Aurora Chapter ยอมรับคำตัดสินของ Chapter แม่ แต่ Warhost Lord Tristan กลับไม่พอใจกับการตัดสิน และประกาศว่าเขาจะไม่กลับไปเหยียบย่ำดินแดนแมคแครชอีกเลย แม้ว่าจะมีรายงานว่า Primarch ของพวกเขาตกอยู่ในอันตรายก็ตาม สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเหล่า Emperor's Spear ไม่ได้ยึดมั่นใน Codex Astartes และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ Emperor's Spear Chapter ก็ไม่ได้ติดต่อกับ Aurora Chapter และ Ultramarine อีกเลย เมื่อสหัสวรรษที่ สี่สิบสอง ได้มาถึง พร้อมกับการถือกำเนิดของรอยแยกมิติขนาดมหึมา The Great Rift ซึ่งได้ตัดขาดอิราราออกจากแสงสว่างแห่งองค์จักรพรรดิ และการติดต่อกับอิมพีเรียมอีกฝั่งก็ได้ขาดลง ทำให้พวกเขาถูกขังไว้ภายในอิมพีเรียมนิฮิรุส เบื้องหลัง Eye of Terror ขนาดมหึมา ในช่วงเวลานั้นกองกำลังเคออสขนาดใหญ่ที่รู้จักกันในชื่อ The Exoragi ได้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยประกอบไปด้วยเหล่าสาวกที่เป็นมนุษย์และมนุษย์ที่กลายพันธุ์เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งพวกมันก็ได้ทำหน้าที่ประสานกับกองกำลัง Warband ของ Heretic Astartes มากมาย หนึ่งในนั้นคือ The Priel อันเป็นเศษซากของ Star Scorpion Chapter ซึ่งหายสาบสูญไปในวาร์ป และเนื่องจากการถือกำเนิดของ The Great Rift กองยานของ The Priel และ The Exoragi ก็ได้รับผลกระทบจากการแปรปรวนของวาร์ปและมาโผล่อยู่ที่อิรารา และเมื่อพวกมันได้เห็นดวงดาวที่ตนเองเคยประจำการอยู่ ก็เกิดอยากจะยึดมันกลับคืนให้มาอยู่ภายใต้นามของ Chaos God จึงทำให้เกิดการรบระหว่าง The Priel กับ Emperor's Spear โดยมีกำลังเสริมเป็นเศษซากของ Celestial Lion Chapter ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่อิรารา ทั้งสอง Chapter ได้ร่วมมือกันเพื่อรับมือกับพวกนอกรีตที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของ Imperium Nihilus แต่ทว่ากองกำลังของพวกเขานั้นยังไม่มากพอที่จะรับมือเหล่า Chaos และพวกเขาก็ไม่อาจจะสามารถติดต่อกับฝั่ง Imperium เพื่อร้องขอกำลังเสริมได้เลย เป็นที่รู้กันว่าเหล่า Emperor's Spear เป็นลูกหลานของ Ultramarine Legion แต่ทว่าพวกเขานั้นกลับไม่ยึดมั่นใน Codex Astartes เท่าที่ควร นั่นจึงทำให้ความสัมพันธ์ของ Emperor's Spear กับ Chapter ย่อยอื่นๆของ Ultramarine ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่แม้ความสัมพันธ์กับ Space Marine ด้วยกันจะไม่ค่อยดีนัก แต่พวกเขานั้นเป็นพันธมิตรกับ Skitarii Legion จาก Forge Moon Bellona อันเป็น Forge Moon ที่อยู่ในบริเวณ Irara เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นพวกเขายังเป็นพันธมิตรกับเหล่า Imperial Knight จาก House Rilkama ด้วยเช่นกัน เหล่า Emperor's Spear นั้นเก่งกาจด้านการรบในวงโคจร และเชี่ยวชาญในการรบบนพื้นดินเป็นอย่างมาก พวกเขาสามารถปรับเปลี่ยนแผนการรบได้ตลอดเวลาตามสภาพสนามรบและพื้นที่ดวงดาวที่เอื้ออำนวย และด้วยความเชี่ยวชาญนี้ทำให้เวลาเหล่า Emperor's Spear ออกปฏิบัติการ พวกเขาแทบจะไม่ต้องร้องขอกำลังสนับสนุนทางอากาศเลยแม้แต่น้อย ระบบ company ภายใน Emperor's Spear Chapter จะถูกเรียกว่า War Host อันประกอบไปด้วยกองกำลัง Battle Brother หนึ่งร้อย ตน หรืออาจจะมากกว่านั้น War Host แต่ละหน่วยจะไม่ขึ้นตรงต่อหน่วยรบใดหน่วยรบหนึ่ง แต่จะปฏิบัติหน้าที่แยกกันอย่างอิสระโดยไม่จำเป็นที่จะต้องขอคำสั่งจากกองบัญชาการกลาง แต่ละ War Host จะมีกัปตันหรือถูกเรียกว่า War Host Lord ทำหน้าที่บัญชาการและเป็นแม่ทัพแก่แต่ละ War Host และแต่ละ War Host Lord จะขึ้นตรงต่อ Chapter Master หรือที่เรียกว่า High King ซึ่ง High King คนปัจจุบันก็คือ High King Arukatas สำหรับ First Company ของ Emperor's Spear Chapter นั้นจะถูกเรียกว่า The Paragon อันเป็นหน่วยรบพิฆาตมือหนึ่งประจำ Emperor's Spear Chapter ซึ่งว่ากันว่าพวกเขานั้นคือเหล่านักรบที่ต้องผ่านพิธีกรรมเลือดบางอย่าง ทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งและดุร้ายเป็นพิเศษ โดยปกติหน่วยรบพารากอนจะถูกส่งออกไปเพื่อพิฆาตแม่ทัพของศัตรูโดยเฉพาะ โดยอาศัยทักษะการต่อสู้อันพิสดารและดุร้ายที่ยากจะต้านทาน เรียกได้ว่าเป็นหน่วยล่าหัวแม่ทัพเลยก็ว่าได้ นอกจากนั้นตำแหน่งพิเศษระดับ Specialist ภายใน Chapter จะถูกเรียกว่า Druid ซึ่งจะใช้เรียกแทนทั้ง Librarian Chaplain Tex Marine และ Apothecary ซึ่งเหล่าผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้จะพร้อมทำหน้าที่ของตนเองตาม Codex และเหล่า Druid ทุกตนมีหน้าที่หลักคือการเก็บ Gene Seed ของเหล่า Battle Brother ที่ตายในสนามรบ ในด้านยุทธวิธีทางการรบ เหล่า Emperor's Spear Chapter นั้นมักมีรายงานจากผู้ที่อยู่ร่วมสมรภูมิ กล่าวว่า พวกเขานั้นใช้วิธีการโจมตีที่บ้าระห่ำ ทำสงครามด้วยความโกรธเกรี้ยว และดำเนินกลไกแห่งชัยชนะด้วยความเดือดพล่านของเลือดเนื้อ และพวกเขาสวดภาวนาแบบชาวชนเผ่า เฉกเช่นเดียวกันกับวิธีการรบที่ดูป่าเถื่อนของพวกเขา มีผู้บัญชาการกองทหารบางคนกล่าวว่าเหล่า Emperor's Spear นั้นต่อสู้อย่างดุเดือด โดยไม่สนใจแม้แผนการที่พวกเขาเสนอให้ พวกเขาจะกระโจนเข้าสู่สมรภูมิรบอย่างบ้าคลั่ง แต่แม้ว่าจะดูบ้าเลือด แต่พวกเขาพร้อมจะขานรับทุกคำขอความช่วยเหลือ มีรายงานจากนายทหารในสมรภูมิรบรายงานว่า ทันทีที่พวกเขาขอความช่วยเหลือ เหล่า Emperor's Spear ก็พร้อมจะละทิ้งสมรภูมิของตนเอง แล้วกระโจนเข้ามาช่วยเหลือพื้นที่ที่ขอความช่วยเหลือทันที สิ่งนี้ทำให้พวกเขาดูแตกต่างจาก Space Marine Chapter อื่นๆ โดยสิ้นเชิง นั่นคือการที่พวกเขาตอบสนองต่อคำขออย่างรวดเร็ว และพร้อมละทิ้งทุกอย่างเพื่อให้การช่วยเหลือ Homeworld ของเหล่า Emperor's Spear มีชื่อว่า Nemeton เป็นดวงดาวระดับ Ocean World อันเป็นดวงดาวที่เต็มไปด้วยผืนมหาสมุทร บน Nemeton มีพื้นทวีปอยู่เพียงไม่มาก และพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าทึบ นอกจากนั้นสภาพอากาศยังหนาวเย็นและมีปริมาณน้ำฝนสูงมาก ทำให้ฝนตกตลอดเวลาทั้งปี บนเนเมตอนมีผู้คนอาศัยอยู่จะถูกเรียกว่า สิบสอง เผ่าแห่งเนเมตอน อันเป็นประชากรมนุษย์ดั้งเดิมบนดาวดวงนี้ โดยพวกเขาได้นำเอาความเชื่อดั้งเดิมแบบชนเผ่ามาผสมผสานเข้ากับเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม รวมไปถึงแนวทางการปฏิบัติทางวัฒนธรรมและภาษา แต่ทว่า สิบสอง ชนเผ่าแห่งเนเมตอนนั้นมีความเชื่อดั้งเดิมที่ค่อนข้างนอกรีต จึงอาจทำให้เหล่าศาสนจักรค่อนข้างรังเกียจทั้ง สิบสอง ชนเผ่าเป็นอย่างมาก แต่ยังโชคดีที่เหล่าอนุรักษ์นิยมแห่งอิมพีเรียมคอยทำหน้าที่ปกป้องพวกเขามาโดยตลอด ความสัมพันธ์ระหว่าง Emperor's Spear Chapter กับชนเผ่าพื้นเมืองบนดวงดาวนั้นค่อนข้างแตกต่างจาก Chapter อื่น เนื่องจากเหล่าชนเผ่ามักมองว่าเหล่า Space Marine เป็นวิญญาณของเหล่าเด็กๆที่หลงทาง เป็นผู้ที่พรากวิญญาณเหล่าเด็กไปก่อนเวลาอันควร และพวกเขาคือภูตผีที่กำลังทุกข์ทรมาน และนี่คือเรื่องราวของ Emperor's Spear Chapter ทุกท่านคิดเห็นกันอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ขอบคุณครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดย Legendary Wargame หากท่านอ่าน lore มากไปและอยากลงมา fight ในสนามรบ ขอเชิญที่ Legendary Wargames หากคุณกำลังตามหาโมเดลหรือนิยายใน Black Library และ community ดีๆ ของเหล่า player Warhammer ในไทย ขอเชิญที่ร้าน Legendary Wargame